สวัสดีครับเพื่อนๆในช่องครับวันนี้จะมารีวิวการ เปลี่ยนไส้กรอง เครื่องฟอกอากาศมี่รุ่น 3C นะครับแล้วก็รีเซ็ต ไส้กรองนะครับ ตัวนี้มันจะแสดงโชว์ในแอปพลิเคชัน Mi Home นะครับในโทรศัพท์มือถือ วิธีทำง่ายๆครับ อย่างแรกนะครับ วิธีเปลี่ยนไส้กรองนะครับเราก็ ปิดเครื่อง แล้วก็ไปซื้อไส้กรองมานะครับไปซื้อไส้กรองมา เอาไส้กรองมาใส่เอาไส้กรองเก่าออกแล้วก็เอาไส้กรองใหม่มาใส่ก็ทำความสะอาดด้วย ของผมก็จะได้ตัวนี้มา เป็นไส้กรองแล้วเขาก็แถม แผ่นฟอกอากาศเพิ่มมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ มีฟังก์ชันRFID ด้วยนะครับตัวนี้มีฟังก์ชันด้วย แต่ตัวนี้ 3C เนี่ยมันเป็นตัวประหยัดมันไม่มีเซ็นเซอร์นะฮะ คือใช้กับรุ่น 3H เราก็เอามาใส่ นี่นะฮะ กดเข้าไประวังไอ้ตัวล็อกมันจะหลุดนะฮะ กดเข้าไป นี่นะฮะ พอใส่เสร็จปุ๊บ เราก็เสียบปลั๊กไว้ปกตินะ แล้วก็เอาตัวเครื่องมาใส่ นี่นะฮะ อย่างแรกที่เราจะต้องรีเซ็ตนะครับคือกดปุ่มเปิดปิดค้างเลยนะฮะ7 วินาที หรือต้องเปิดนี่ฮะ ไฟตืดตืดตืดแล้วก็ขึ้นสีเขียวนี่แสดงว่ารีเซ็ตเรียบร้อยแล้วนะครับ พอรีเซ็ตเรียบร้อยเราก็เปิด นี่ได้เลย ง่ายไหมครับ วิธีรีเซ็ต เครื่องฟอกอากาศ รีเซ็ตไส้กรองเครื่องฟอกอากาศมี่ 3C นะฮะก็อย่างที่ผมทำให้ดูนะครับ ใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่ก็ทำตามนี้ได้เลยนะครับผมก็ดูใน YouTube ก็อยากเอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆในช่องนะครับ ในโลก YouTube นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ในการเปลี่ยนไส้กรอง เครื่องฟอกอากาศมี่ 3C แล้วก็รีเซ็ตไส้กรองนะครับ status เขาจะโชว์อยู่ในแอปพลิเคชัน Mi Home นะฮะ ก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์นะครับ คิดว่ามีประโยชน์กดแชร์ครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมคลิปและกำลังใจมาตลอดเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับและสวัสดีครับ